สวัสดีนะครับ วันนี้กินเที่ยวไปทั่ว Channel อยู่ที่ปราณบุรี แลนด์มาร์คปราณบุรี ต้นตาลสามต้น นี่เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่มาเที่ยวประจวบคีรีขันธ์ปราณบุรีนะครับ ต้นตาลสามต้นแลนด์มาร์คมาปราณบุรีแล้วต้องมานี่ที่นี่ จุดเช็คอิน ของปราณบุรี หาดปราณบุรีต้นตาลสามต้น วันนี้มาตรงกับวันหยุดเทศกาลวันสงกรานต์หาดนี้คนเยอะครับ วันนี้น้ำทะเลใส เดี๋ยวเราจะเดินไปหาดนี้ของกินเยอะ ผู้คนเยอะวิวสวย เดี๋ยวเราจะเดินไปตลาด จะมีถนนคนเดิน วันหยุดพักผ่อนเทศกาลคนก็จะเยอะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดธรรมดา ก็จะโล่งก็จะสบายสบายเดินทางสะดวกสบาย ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยหัวหินมาหน่อยเดียวพักผ่อนสบายครับ บรรยากาศดี สามารถซื้ออาหารมานั่งกินตามชายหาดได้นะครับ ผู้คนไม่หนาแน่น เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับ